ได้เริ่มขึ้นแล้ว เมื่อถึงรุ่งอรุณเจ้าก็จะเข้าสู่พันธสัญญาเชกเช่นเดียวกับเรา จงได้รับพรศักดิ์สิทธิ์จากข้า ตลอดกาล
เฮ้ยเรือจมเฮ้ย
มา ออกมา อืม
เป็นตัวเลือกที่ช่างน่าสนใจ เออหมายถึงทางที่ดี
เอาดิ ไม่แหลกวันนี้แหลกวันไหนแล้วครับเนี่ย คือเซิร์ฟเนี่ย อ่ะ เอาดิ
ข้อเสนอที่โคตรดี จงดูแลมันให้ดีที่สุดนะสหาย
มาแล้ว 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 ของขาย มาแล้ว มาแล้ว มา มา กระเป๋าใบละห้าสิบ ใบละห้าสิบตา โอเค ใส่ไป ห้าสิบตา ตาละพัน ห้าหมื่น ใบละห้าหมื่น
บทสิบหกได้ชุดไอ้นี่
อ่า เดี๋ยวนะไอเชือกเชือกอยู่ไหนวะ เชือกเชือกเชือก ของเครื่องมือมันนี่ เสื้อแตก เดี๋ยวซ่อมไม่ได้ โอเคเรียบร้อยอ่า เก็บกล่อง โอ้ยจะตาย อ่าหิวข้าวอ๋อกินทั้งหมด เอ้า เดี๋ยวนะ อ่า
เราต้องคราฟกล่องเครื่องมือแล้ว
ได้ หมดแล้ว อ่า มา
แสดงว่ามีน้องนั่นอยู่ใกล้ๆ
เออให้น้องเข้าใหม่ นี่ไง
เนี่ยมีคนยิง
อยู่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 บนหลังคาอยู่บนหลังคา นี่ไงอยู่บนหลังคาเนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้ว
คาไหน
บนหลังคาลงลงจอด
หลังคาลงจอดเครื่องบินเหรอ
ใช่ เต็มลงจอดเลยทีนี้
เฮ้ย
โดนยิง
เฮ้ยทำไมถูกยิงตายอ่ะ
อ้าวแอดยิง แอดยิง
อ้าว
อ้าวแล้วชุบยังไงอ่ะ
อ้าว
อ้าวตายเลยเดี๋ยวเขาต้องวิ่งมาอย่างเงี้ยเนี่ยมาชุบเดี๋ยวนี้เลยลงมาชุบเดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งเกิดนะ แอดแอดยิง
อะไรวะยิงตายได้ด้วยเหรอ
ได้ได้แอดยิงแอดแอดแอดยิงได้ ชุบก่อนชุบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไอ้วิ่งมาไกล เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะยิงผ่ายิงผีนะ อ่าโมชิพร้อม โมชิเอาปืนขึ้น พร้อมสามสองหนึ่งเอาเว้ย
ยิง โอ้โหแม่น แม่นเกินแอดแม่นเกิน ไม่ครับไม่ไม่ไม่แตกครับ
อะอะไรนะ
ชุดไม่แตก
ไอคนที่มันน่าโดนอ่ะมันมันไม่ได้เป็นคนขับ
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหคนมันโชคดีอ่ะ
ไอคนหน้าโดนมันไม่ได้ขับรถไงถ้าไอคน
คนมันดวงดีอ่ะไม่ใช่ตายง่ายๆหรอกนะ
<laughs>
เฮ้ย คนมันดวงดีไม่ตายง่ายหรอกนะ
ที่จะไปเล่นเซิร์ฟพีพีโดนหาว่าโปรแล้วเนี่ย
เฮ้ย โอ้โหเสียงเท้ามันเบามากเลยไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยเว้ย
ข้างหลังข้างหลังอาจารย์ไก่
เฮ้ยเฮ้ยแม็ก magazine เฮ้ยไม่ใส่แม็กไม่ใส่เก็บเสียง
ไม่มี
ชิบหาย ไม่ใส่ที่เก็บเสียงไว้ reload reload เตรียมลง ผีมันเยอะเกินน่ะแล้วมันลงมาเก็บไม่ทันน่ะตามันหายไอ้ตกมันหายก่อน
อืมเนี่ยปรับให้แป๊บ
เหลือครึ่งชั่วโมงเหลือครึ่งชั่วโมง ให้ไวให้ไว มีเหตุผล
Welcome, welcome. Feel free to browse around. Here's what I got.
ไอ้ปืน เอ่อ
จะเหลือละครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอาชิบหายยังค้าไม่หมดนี่หว่ายังเหลืออีกนะเนี่ย
Let's see what you have.
อุ้ยสี่หมื่นห้าครับผมล็อตแรก ไปก่อนเลย อ่าที่เหลืออันนี้เป็นปืนอ่านี่อะไรวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นกระสุน ซื้อมาอ่าเดี๋ยว ครับเสร็จว่ะ
ให้ตายสิ
อันนี้ลูกตา
ใช่ใช่อยู่อยู่ในกระเป๋าใบ
Make sure to stop by again.
เล็กอะกระเป๋าใบเล็กเอาลูกตารวมๆให้หมด ถือมาง่ายกว่าว่ะโอ้ยเอากล่องมาเสียเวลาหนักโคตร
โอ้ ให้ตายแกมันตัวใหญ่เป็นบ้าเลยวะ
เออเอากระเป๋าใบเล็กไปเนี่ย กับใช่กระเป๋าลูกตาป่ะ
อืม
โอเคเอาไปขายเลย หนักโคตรเลยกล่องบ้าเนี่ย
ก็มีปรสิตด้วยเหรอ
ใครเป็นบัณฑิตวะ จบปริญญาตรีอ่ะ เป็นบัณฑิตแล้ว
ปรสิตไม่ใช่บัณฑิต
ออกปรสิต เอออะไรวะจบปริญญาตรีดิ เออสิ่งเลย โอเค
No loitering. You either buy or get lost.
คิดว่า ถ้าแกไม่ซื้ออะไรก็ใส่หัวไปเลยนะ เกียรติรอด
เอ๊ะ นั่นหมาตัวนั้นนี่
เดี๋ยวยังเหลือครับยังไม่หมดครับยังมีเอามากลับมาเอาเชือกครับต่ออีกยังไม่หมด ยังมีอีก แต่อีกสามเส้นอีกสามพัน เอ้ยไม่ใช่อะไรวะ
ไหนลองไปขายกระสุนบาเลตมันได้กล่องกี่บาทวะ
ถ้าแกอยากช่วย ให้แกช่วยได้นะ
ยังไม่หมดครับผม ยังไม่หมด นี่สามหกสิบแปดอีกหมื่นแปดที่คอนี่เดี๋ยวก่อน
Yeah, yeah.
<laughs> หายหมด อ่า ซื้อศูนย์จุดสี่ห้า
Welcome, welcome. Feel free to browse around. Here's what I got.
สองสามหมื่นแปด
Let's see what you have.
เฮ้ยคาตานะไม่ได้ขายเดี๋ยว ป้า หายใจแวบเลย
เฮ้ย ไม่ต้องใช้ อาร์ พี จี ให้นัดเดียว
อะไร
ไม่ต้องใช้ อาร์ พี จี เลยยิงแบบ
Make sure to stop by.
เปลืองนิดนึง
อ๋อ อ๋อ Resident น่ะเหรอ
อืม
เฮ้ย ฮะ เออ
ได้ตัวเบบี้อีเกิลแล้ว เธอไม่เป็นไร
เฮ้ยมาแล้ว โอ้โหโมชิ เป็นล้านเลยเว้ยเป็นล้านเลยนะเว้ย โอ้โห เป็นล้านเลยเว้ย
ของที่ป่ามันอันตราย
โอ้ย นั่นเดี๋ยวรู้เรื่อง ระเบิด รีเซิร์ฟเลยครับอีกห้าที โอ้ยเสียงใครวะ มาจากข้างหลัง มาดิโอ้ยหมดไวจังวะโดนตูมเดียวหมดเลยวะ
ระเบิดเคลี้ยงทีเดียว
เอาฮา
เขาจะรีเซิร์ฟแล้ว
ใช่ป่ะ
ไปก่อน
อุ้ยตั้งห้าที
มาเร็ว
รีเซิร์ฟแล้วยังไงต่อ
เขาจะปรับ
Division
เฮ้ยโอ้ย
Division ไหม
จะเป็น division อะไรโมชิเอา division ออกแล้ว
เอาเหรอโอเคงั้นจบ
มากับหลังของเรา
มั่วจริงเลยแม่ง พูดเองเออเอง
เอาเหรอ
เอางั้น division เดี๋ยวเอา
แม่งผมเชื่อจริงๆนั้นเนี่ยอาจารย์ไก่ <laughs> อาจารย์ก็อำไปซะ
อะไรวะ ผมนี่อุตส่าห์หวังดีเลยนะโมชิ หวังดีประสงค์ร้ายล้วนๆเลยนะ
<laughs> ดีมาส่งไลน์
ให้ตายสิ มั่วแล้วเชียว
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
เอาเอาของเข้ากล่อง
แม่งเอ้ย
มาห้าทีหมดแล้ว มันตับ มันตับละสามสิบ อ่าไอ้เนี่ยกระสุนมันตับอะไรวะ magazine ละสามสิบนัดแต่ทีเนี้ย ขนาดใช้ซิงเกิลยิงแบบซิงเกิลนะยิงแบบซิงเกิลน่ะหมดทีละห้าแม็กเนี่ยนะ ผีเมื่อกี้โอ้โห
แบบซิงเกิลเหรอโอ้โหมีแบบซิงเกิลเหรอ
ยิง เหนียวทีละนัดอ่ะเออยิงแบบทีละนัดอ่ะปึกปึกปึก
ยังเลยครับแอด
อ้าวใครมาวะ
นี่ตีนู้นเขาได้ตั้งสองแสนโหอย่ามาโกหก
ที่ไหนสองแสนแอด
นะไม่บอกแต่มีตีหนึ่งได้สองแสนอ่ะ
เฮ้ยพูดจริงหรือพูดจริงเนี่ย
พูดจริงโกหกทำไมอ่ะผมเช็คตังค์ได้ไงว่าใครมีเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้า เนี่ยผมมีอยู่ห้าหมื่นเองทั้งตัวเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
เชื่อดีไหมเนี่ย
ป่าจะมัด
รู้หรอกว่าไปแอบฟาร์มกันมาทั้งวันอ่ะบอกว่ามันเช็ค database ได้มันเช็ค
เฮ้ยทำไมรู้
database ได้
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมรู้โถ่เฮ้ย โอ้ยฟาร์มฟาร์มยับยับอะบอกเลยเพราะว่าไอ้ไปหานี่ด้วยไงไอ้เกียวอะสลักเกียวโอ้โหมากันเป็นสิบเป็นสิบโอ้โห
อยากเปิดพีพีจากในบ่อนไส้
เอ้ยไปทำอย่างนั้นสงสารเขาโอ้โหเดี๋ยวตี้ใหม่ๆเขาอยู่ไม่ได้
เออเดี๋ยวไปทิ้งให้แป๊บนึง
อ้าวชิบหายล็อกหาย
เดี๋ยวทิ้งให้
อะไรอะไรนะ
ล็อกหาย
สกา เดี๋ยวอาจารย์จะตัดอาจารย์ไก่จะเติมเป็นเลกเก้
เอาเฮ้ยติดเชื้อตั้งเมื่อไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินยาก่อน
มีสินค้าเข้ามาใหม่พอดี
เฮ้ยถึงว่าทำไมมันมันเทาๆติดเชื้อ
อืมผมต้องลองแล้วล่ะ
มีของใหม่มาให้เชยชม
อะไรเหรออาจารย์
ติดเชื้อโรคจะจะ
ใส่ล็อกกลับไปด้วย
อ่าเหมือนกัน
เฮ้ย
คิดไว้แล้วว่าเองมันตาถึง
อืมเห็นมันตาถึงไม่เท่าไหร่หรอก
ต้องแค่นี้ใช่ไหม
ฉันเนี่ยตาถั่ว เฮ้ย
อืมขอบใจ
อุ้ย
reserve จะ reserve เอ้าโมชิทำไมเขาให้มาตั้งสามอันวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
อ๋อจะไปรู้ไหม
ประตูนี้มันสองสองอันใช่ไหมแล้วอันนี้กี่กี่ตัวกุญแจ
ก็อยู่งั้นอยู่แล้ว
สอง ฮะอะไรวะ
อะไร
แอดถอดล็อกทำไมวะ
อะไรมั่วอีกแล้ว
ไม่แอด
มั่วอีกแล้วเอา
อะไรวะ
มั่วอีกแล้ว
คุยกับใครวะเนี่ย
แอดถอด